สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดศรีสะเกษเป็นศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จเหมือนห้างสรรพสินค้า ให้ชาวบ้านได้เลือกช็อปนำความรู้ไปปรับใช้ในสภาพพื้นที่ของตนเอง ตามสภาพภูมิสังคมที่เหมาะสม
จังหวัดศรีสะเกษมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรวม 60 โครงการ ส่วนใหญ่เป็นโครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ ที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงติดตามความก้าวหน้ามาโดยตลอด ด้วยทรงห่วงใยทุกสุขของราษฎร มีพระราชประสงค์ให้เกิดการพัฒนาต่อยอด ขยายผลให้เกิดประโยชน์อย่างกว้างขวาง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีออกตรวจเยี่ยมอยู่เสมอ มีสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.คอยติดตามการดำเนินงานให้เกิดความต่อเนื่อง พื้นที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษยังเป็นที่ตั้งของศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี 2537 ตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อช่วยเหลือราษฎรให้มีอาชีพทำกิน เป็นศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ ลักษณะเดียวกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีเกษตรกรต้นแบบช่วยสร้างเครือข่ายเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้
ปี 2556 เริ่มทำภาคการเกษตร ทีนี้ เราไม่รู้ว่าจะไปศึกษาที่ไหนภาคการเกษตรก็เลย อันดับแรกที่ต้องไปคือโครงการพระราชดำริ ของในหลวงที่ศูนย์ภูสิงห์ ผมก็10ต้นๆ ก็เลยได้ปลูกมา10 ปีก็เห็นผลแล้วของภูสิงห์คุยได้แล้ว ทีนี้ ผมก็เลย ไปทุกหน่วยงานของภาครัฐเพื่อที่อยากได้หาความรู้
เช่นเดียวกับนางสมุทรมาจาดเกษตรกรต้นแบบด้วยระบบวนเกษตรและเกษตรผสมผสานเดิมประกอบอาชีพอยู่ที่กรุงเทพเมื่อสุขภาพไม่แข็งแรงจึงคิดกลับบ้านเกิดมีโอกาสเข้าอบรมที่ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์นำความรู้ไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองทำเกษตรแบบผสมผสานปลูกข้าวมะพร้าวน้ำหอมเลี้ยงโคและกระบือนำมูลไปใช้ปรับปรุงบำรุงดินลดการใช้ปุ๋ยเคมีทุกวันนี้ชีวิตมีความสุขขึ้นมาก
พอได้ไปอบรม
เอาไว้เสริมให้กับสำหรับเกษตรกรนะครับ
ก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของ
ทางงานป่าไม้เองก็ ได้แวะเวียนเข้ามาให้คำแนะนำแล้วก็ ดูแลในเรื่อง
ในหลวงว่า
การ
สักวันหนึ่ง
รักษาบำรุงต้นไม้นะครับแล้วก็มีการ
เราจะทำสวนให้ได้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้
นำเชื้อเห็ดเข้ามาหยอดเพิ่มให้กับ
ให้กับเกษตรกรต่อไปค่ะ
สวนยางนาที่เกษตรกรมีอยู่
เมื่อน้ำดีดินดีราษฎรมีความรู้คิดลงมือทำผลจากความอดทนไม่ย่อท้อย่อมสำเร็จงอกงามทุกวันนี้ราษฎรหมู่บ้านรอบศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์และหมู่บ้านใกล้เคียงสามารถสร้างแหล่งอาหารบริโภคได้เองมีชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนที่สำคัญคือไม่ต้องละทิ้งถิ่นฐานห่างบ้านจากครอบครัวไปทำงานในเมืองอีกต่อไป ความสุขที่เกิดขึ้นได้นี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยราษฎรชาวไทยทั่วทุกพื้นที่เสมอมา
คณะบุคคลและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววัน ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่สำนักพระราชวังเปิดให้คณะบุคคลจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงประชาชนทั่วไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี วันนี้มีประชาชนและคณะบุคคลไปลงนามถวายพระพรขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววันอาทิ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิ Miracle of Life ชมรมคู่สมรสตุลาการศาลยุติธรรมกลุ่มบริษัท King Power และกระทรวงคมนาคม ทางนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรด้วยกัน3แห่งคือที่ชั้น1อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่อาคารสำนักงาน1ชั้น1พระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีและห้องรับรองชั้น2อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชวันที่ 1 และวันที่ 18 ตุลาคม 2567 และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1 ถึง 18 ตุลาคม 2567 จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ